หนาไง
ปรับหนาเอง
ปรับหนาอะไรปะ
<laughs>
ผมเป็นเป้าหมายเฉยๆหรอก
หนากี่หนากี่หนากี่เซน
ไม่งั้นมันไม่ได้เอาผมหรอก
อุ้ยหนาเยอะอะ วัดเป็นเซน
วะ
น่าจะ
ไม่ได้คนนี้วัดเป็นเซนไม่ได้บ้านใหญ่ก่อน
เพราะ
น่าจะ
เลยแล้วกัน
กี่เมตรเป็นเมตรเป็นเมตรกับผมอ่ะ
หลักกิโล
โอ้หลักกิโล
ผมทำบาป
หลักกิโลแล้ว
เลยเหรอวะ
คิลเลอร์ไปเยอะ
หลักกิโลแล้ว
กระต่ายวะ
กระตุยมากระตุย
อีกแล้วกระต่ายกับพี่เหรอ
เข้าบ้านใหญ่
มีรูน
เข้าบ้านใหญ่
อืมปิงแดง
โอ้ สี่ร้อยสามสิบไปอยู่ มีเลย
ล้มล้มล้ม
ไม่ล้ม
จงล้ม
แน่จริงไล่ต่อดิ
กับเครื่อง
แม่
ถ้าไข่โหลด
ไล่อยู่แล้วไม่ต้องบอกมันวนนั่นน่ะมันหานั่นน่ะ ไม่ต้องบอกข้าข้าไล่เจ้าอยู่แล้วคุณฉายเดี่ยว
ซ้ายเดียว
ขึ้นไปบนบ้านแล้ว
ฉายเดียวฉายเดียว
วายอย่างวายตัวเทม
ลงแล้ว
หายแล้วกับก่อน แกะตัวขาวแล้วกัน เพื่อโนวัน
ตามพี่อยู่
พี่
ตามอยู่กับท่อม
อ่า เบียดเบียนหรือเปล่ากระท่อม
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นปล่อยปล่อย
เจอนะ
โอเค ของจริง
ฟันเข้าไปที่หลัง
หนึ่งเจ้ออยู่ไหนกัน
ไม่มีไอ้นี่ไม่มี
ไอ้
กิบกิบ
อันตี
บ้าน
กิบกิบกิ
เหล็ก
ใหญ่
บกิบกิบ
บ้านใหญ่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 วิ่งผ่านบ้านใหญ่มาแล้วว้ายเฉียวหลังไปหน่อย
กิบเรากำลังก็อยู่ในบ้านใหญ่
เลย
หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
เฮียละกิฟ
พี่เดียว อ๋อพี่เดียว
หลุด หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
ไม่มีแต่ยากด้วย
อ๋อพี่เดียวเขาไม่เอาใครเลย
ล้มไม้อุ้ยเกือบโดน
อุ้ย ตีหินไปหนึ่งเม็ด
ใครเขาหน้าด้านปั่นวะ
แน่ แน่แน่
<laughs> ใครเขาหน้าด้านปั่นวะน่ะ ไอ้บาไอ้โยนเกม
ยังก่อนน้อง
นี่ไงเรา
นั่นไงหนึ่งจึก เล่นดิ
โยนอะไรผมอุตส่าห์หน้าด้านปั่นให้บอกกูโยนเกมฮัลโหล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกไปจากเครื่องนี้ไม่ได้หรอออกได้
ไม่ได้จุกอยู่
มันมี perk Demogorgon นะ
อะไรอ่ะ
perk Demogorgon ไอ้ที่หมดกำลังอ่ะถ้าเราจุ่มเครื่องอ่ะ
ติดเชื้อ
เออมี
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
รู้รู้วนอยู่นั่นแหละวนเป็นปีเป็นชาตินะ ยัดไม้แล้วต้องยัดไม้ เออ จริงไหมพี่ผมปั่นให้
อยู่อยู่อยู่ห้าขวานแล้วต้องขวต้องขวานใหญ่แล้วเอ้ย
ขวานขวานเจ็ด แสดงว่าใส่นอนเพิ่มขวานมา น้าปั่นอยู่ไหน
เฮ้ยเกือบ
เอ่อ
ไม่ได้จะโยนเกมนะ
หน้าหน้าบ้านไหนแหละ
ต้องขวานใหญ่แล้วนะเพื่อน
หน้าบ้านใหญ่แหละ
หน้าบ้านเหรอ
เออเดี๋ยว
โดนโดนไอ้นี่ใช่ไหม
เอาเฮียเติมขวานมาเขาวิ่งไปเติมขวานเฉยเลย
ใช่แบบไม่รู้นะ
ไหนหน้าหน้าหน้าบ้านใหญ่ไหนวะ
เดี๋ยวโผล่เดี๋ยวโผล่ไปดูก่อนเดี๋ยวโผล่ไปดูก่อนเดี๋ยวโผล่ไปดูก่อน
หลังบ้านไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณผู้กดติดตามมือชิวมือฉี่ยูคิวดักนะครับผม
หลังบ้านเลยท่านั้นนะ
ไม่ใช่แล้ว เออเขาไปแล้วเขาไปหลังบ้านนั้นน่ะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เขาอยู่แมนเอลทีอ่ะ
โอ้โหไม่นาทีก็แย่แล้วพี่
ว่ายเจอหน้า
เจอไหนเจอไหน
เออเจอแล้ว
เจอ กลางล่างกลางล่าง
มาปั่นเครื่องเดิมได้ป่ะทุกคน
โอเคโอเคโอเค
ผมมาปั่นเครื่องเดิม
แอล ที ใช่ไหม แอล ที ใช่ไหม
ไม่ใช่ safe zone อยู่นั่นแหละกลางล่างนะโอเค
ไม่ใช่ กิฟกิฟมาเครื่องเดิมได้ปะ
หนูแป๊บนึงเก้าสิบแล้ว
เอออย่าเพิ่งติดกูไม่มีแต้ม
ทำไมอ่ะ โอ้ย ปักบอก
<laughs> โดนด่าเลยว่ะ
เอา
นึกว่ามีอะไร
กูเหนื่อยไหม
<laughs> ผมละเชื่อเลยผมอุตส่าห์จะมาซ้ำให้
ว่าลงแพ็คคู่อ่ะอีกไหม
ไม่ฉีกแล้วฉีกแล้วไม่อยู่แล้ว
เอ้ยเอ
สอง้
ยเอ้
สองคนอยู่ไหน
อยู่ยาก
ยเอ้
สองคนอยู่ไหน
ยเอ้ยเอ้ยโอ้
ปั่นจะเสร็จแล้วพี่ไม่ต้องมาแล้ว
ย หวานหมดแล้ว
จะไม่ฮิว
ปั่นในบ้านเถอะ
เฮ้ยไม่หมดว่ะ เฮ้ยอะโหหมดยังไงวะ
นี่ไงนี่ไงไม่หมดนี่
จะไม่ฮิวจะไม่ฮิว
หมดยังไงวะเออ
ไงหมดแล้วนี่ไง
เจ็ดใช่ไหมสรุปมีเจ็ดใช่ไหม
วนตั้งนาน
ขอบพระคุณผู้
เจ็ด
เออ
ติดตามเมื่อชีเมื่อฉี่ขิวดักนะครับเมื่อกี้
ดี มันใส่ออนม่วงอยู่แล้วมันใส่ออนม่วงอยู่แล้วใครมันจะใส่มอนแต่ออนเหลืองกระจอกก็ไม่
นี่ไงเครื่องอยู่ข้างหลังนี่ไงไปไหนกันนะ
ก็รอช่วยไงครับ
เอากิฟอย่านิ่งดิกิฟทำอะไรกิฟนิ่งทำไม
ข้างหลังไหนอ่ะ
อ๋อปั่นแล้วนี่หว่า
ข้างหลังนั้นถูกปั่นแล้ว
ผมช่วยได้ปะ
เขากำลังกำลังเดี๋ยวนะเข้าบ้านใหญ่ไปรอไกลกว่านี้อีกนิดนึง
โอเคงั้นบาสน่าจะช่วยได้
เข้าบ้านใหญ่ไปแล้ว เอ้ยกลับมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่อย่าอย่าระแวงมันมาแล้วน่ะ
อย่าระแวง
ปัง
อย่าระแวงแต่มันมาแล้วน่ะ
นี่นะอย่าระแวง อย่าระแวงมันมาแล้วนะอย่าระแวง เฮ้ยผมมีแทงหลังนะคุณไล่ผิดคน
ซ้ำซ้ำซ้ำแล้ว
คุณรู้ไหม คุณกระต่าย
ซ้ำแล้ว
กระต่าย
คุณไล่ผิดคนนะ
กูไม่รู้กูซ้ำอย่างเดียวกูไม่รู้เจอกัน
คุณรู้ไหมคุณไล่ผิดคนนะ
อะไรเขาเขาไม่เลือกผมใช่ไหมเขารู้ว่าดีกีคนนี้ไม่ธรรมดา
อีกแล้วแม่งพอไม่ไล่ <laughs> พอพอเขาไม่ไล่ก็แม่ง
อีกแล้วเหรอ
แหม่
น่ะ
ได้ไงเห็นไหมเชื่อยัง
เอออะไรวะ โอ้ย
<laughs> น่าเหนื่อยวะ
มันเลือกผมได้มันไม่เลือกปลาธนูมันรู้
เออ ว้าวเข้าบ้านใหญ่
ไล่สุดอ่ะ
ไปให้สุดเลย
ว่าแล้วเฟิร์กเงี้ยงั้นกูไม่ได้ชาร์จซะงั้น
ว้าว
รักใส่ได้นะรักใส่ได้นะ
ว้าว ว้าวว้าว
ลากใส่กิฟเลยกิฟยังไม่โดนสักเฟสอ่ะ
ว้าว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 
ก็มี perk อะไรไม่รู้อะ ที่มัน
เติม
เฟิร์กอัน
เป็นรูป
ขวานเปิร์กเปิร์กเติมขวานแล้วเรียบร้อย
นั้นพี่ เดโม ไม่ใช่ไม่มี
ที่อยู่ขวาล่างอะ perk perk ที่มันเป็นผู้ชายก้มหน้าปวดหัวอะไรอะ
เฟิร์กเดโมกอนพี่ ที่ที่
perk แดงอะ
เออเฟิร์กของเดโมกอนโอ้โหลาวอีกแล้วคนคนนี้นี่มาแล้ว
มาแล้ว safe zone แล้วโอ้โอ้
ถึงตัวเองไม่พอแวะด่าคนอื่นด้วยนะ
มีนี่ปะ มีเอ่อมีกระดูกไหมตอนเจ็บอะ
ไม่มีพี่
ม
กระดุดี
มีฉงนไหมมีสตรีเหล็กไหม
กระดุก เอาให้หมด
ไม่มีสติเหล็กผมลองแล้วโดดพูดเล่นแล้ว
เครื่องเครื่องนี้เก้าสิบแล้วนะเต็มเลยไหม
เนี่ย โดดโชว์ก็ได้เนี่ยโดดโชว์โดดโชว์ก็ได้
เอาเลย โนวัน
งั้นเก้าเก้าไว้ก่อนนะ
หนูแกะไปหนึ่งโทเทม
พี่แกะเป็นหนึ่งเหมือนกัน
สองแล้ว
ลุงลุงจะไม่ไหวแล้วนะลุงจะไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
เฮ้ยลุงถึงโทนไหวสิ
เครื่องเก้าเก้าไปแล้วอ่ะ
มีใครแกะโทเทมอีกไหม
โอ้เล่นยาวๆเล่นยาวๆเล่นยาวๆท่อแมคโคร
มันเห็นหนู มันเห็นก็สวย
ท่อ
ไปแล้วมันเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป้าแล้วโอ้ดีมากเลยมาล่อเป้าให้สุดยอด
มันเห็นก็สวย เฮ้ย มันเห็นก็สวย
เห็นเห็นตัวมัน
ไม่เป็นไรหนูเฟสแรก อัน
เฮ้ย
น้าน้าอยู่ไหนฮิวให้ได้
แน่ปาไม่โดนกี่ขวานแล้วเนี่ยกี่ขวานแล้วเนี่ย
นะอยู่บ้านเล็กเลยไปบ้านเหลี่ยม
โอเคโอเค
อ๋อเหรอกำลังไปกำลังไป
โอ้โหมันปาไม่โดนแล้วทำไมวิ่งตี
ไปพี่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 ไปฮิวน้าไปเดี๋ยวผมรอช่วยน้อง
อยู่กันเลยเปิดเล็กปั่นเล็กก็ได้นะโทเทมหมดหรือยังอ่ะ
ได้
เอ้ยห้องวีเหรอ
กระท่อมเหรอผมมากระท่อมเนี่ยยังไม่เจอใครเลย
ห้องวีเหรอ
นี่ไงอยู่กลางกระท่อมเนี่ย
อ้าวห้อง
แย่แล้ว
ห้องวีบ้านใหญ่
ห้องวีว่ะแย่แล้ว
เมื่อไหร่เฟสแรกปั่นเลยเอาเต็มที่
น่าจะโซนแล้วแหละถ้าถ้าถ้าเข้า basement เนี่ย แต่เครื่องเก้าเก้าไว้แล้วนะอยู่ซ้ายบนเลย
อีกเครื่องเป็นไงอ่ะ
จะให้ตังค์อีกเครื่องเหรอครับ
กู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 
อ่ามีมีเอามีเครื่องไหนใกล้เสร็จไหมอ่ะ
เออผมมี ซ้ายบนเนี่ยครับ
เดี๋ยวนะแคทโทเทมสำรองว่ากัน ปึ๊บเฮ้ยใครหลุดไอ้
เอ้า ไอ้
เอ้า
บาสหลุด
บาส
นาน
กูต้องช่วยแล้วแหละ ไม่มีบอลโล่ด้วยดิน้ามีไหม
<laughs> หนูมีแทงหลังไม่เป็นไรดึงดึงดึงได้
ไม่มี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 เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลงพร้อมกันลงพร้อมกัน
โอเค
มันไล่อยู่ป่ะ
ไม่ผม ผมลงแล้วผมลงแล้ว
อ้าว อ๋อมันมาอยู่ที่น้านี่โอ้
เครื่องนั้นไปเลยคิวเลยเหรอ
ดึงเอ้ยฮิวฮิวฮิว ฮิวไว
โอ้แย่แล้ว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 
ไป
แย่แล้ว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 ตายยากไปแล้วด้วยแย่แล้วแย่แล้ว
อุ้ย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 มาจากไหนวะ พี่เดี่ยวเครื่องไหน
สายบน
ไอบอลได้เลย
รักษาตัวแป๊บหนึ่ง ลึบ
มาติดแล้วมาติดแล้วมาติดเครื่องละ
ผี โนวันไหมเนี่ย
น้าเปิด น้าเปิดหลังหลังรถแทรกเตอร์
โอเค
เฮ้ยมันมันมาว่ะมันมาว่ะ ไม่ได้ไม่ได้โอ้ยมันเห็นน้าเปิดเปิดอีกประตูเลย
กำลังเปิดอยู่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวน้าอ้อมไปข้างบ้านก่อนล่อมันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกัน
อุ้ย หนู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 อยู่อีกประตูหนึ่งประตูที่น้ำเมื่อกี้
อ่าโอเคไปประตูกิฟต์ดีกว่า
มาประตูผมก็ได้นะ
น้าน่าจะอยู่ครึ่งแล้วแหละตอนเนี้ย
ตามน้าว่ะ
โอ้โห
มันเอาน้าตายว่ะมันแค้นว่ะ
ล้มได้นะ
มันแค้นว่ะ เราจุกจุกเขานานนะเราจุกเขานานเขาแค้นเขา
กิฟมีบอลโล มาเลยมาเลยประตูเปิด
เว้ย
โอ้อยู่นู่นเลย
โอ้ไม่น่าไม่น่าโดดเลย เอามาเตรียมมาช่วย
ว่าหลุดหลุด
มาลัลมาลัล
โหไกลมากไกลมากไกลมาก
ประตูเปิดสองบานแล้วนะ
แต่น้าใช้แทงหลังไปแล้วนะต้องบล็อกให้ด้วยนะ
ต้องบอดี้บล็อก
ต้องต้องเจ็บคนนึงเดี๋ยวนะเจ็บคนนึงแล้ววิ่งหนี
เจอผม
อีกคนอ่าถ้าเจ็บคนนึงต้องวิ่งหนี
กลับไปว่ะ
เข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้
อู้โดนแล้วพี่เดียวไปแล้วดูดูดู โอ้กลับอ่ะทีนึงแล้วกลับอ่ะ
ๆเฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกถูกแล้ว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 
ตัวนี้มาตัวนี้มาตัว
ข้ามไม้
ไม่ได้ข้ามไม่ได้
นี่อะไร
ข้ามแล้วมันช้า
วัดชักปักเฉยเลย
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้วิ่งผมวิ่งตรงๆบล็อกไว้ผมวิ่งตรงๆตายยากโอเคสวยง
นะความคิด
เออไป
าม เอ้
เฮ้ยพี่มีฮิวเร็ว
เน็ตมันก็เป็น
ย
เน็ตมันแรง
อ่ะฮิวก่อนออกสักหนึ่งที
<laughs> พี่มีฮิวเร็ว
<laughs>
เท้ายังไม่เลยก็กดฮิวซะหน่อย
พี่มีฮิวเร็ว มามามาฮิวคืน
เอา
เออ
ฮิวคืนฮิวคืนเออ
ด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ยังไงก็ออกอยู่แล้วเราล้มออกอยู่แล้ว
อุ้ยพี่เดี่ยวหนูว่าเขาปาลอดช่องนั้นนะ
กูจะขึ้นหนึ่งยังไงอ่ะ
ไม่โดนพี่ใจนิ่งมาก
อุ้ย โดดแล้วพี่เดี่ยวพี่เดี่ยว
พี่มีฮิวเร็วพี่มีฮิวเร็วอ้าวเฮียคานออกก็ได้วะ
<laughs> ฮิวเร็ว
โอ้แล้วหายสองขีด
แรงไม่ได้ตายแล้ว
หลุดเพื่อนโอ้ยผมเริ่มเหนื่อยกับเน็ต
จุกตั้งนาน เออ
แม่งเอ้ยจะหลุดเหี้ยอะไรกูสาห์แบบอันนี้แล้วจะลงไปดึง
สงสารจริงๆเนี่ยเขารอดสามเลยเนี่ยพี่บาสโถ
<chuckles>
อืม
อ้าวเฮ้ย
เออ
มันไม่อยู่เรารอดตลอดเลย
เกมกูจะรอด ใช่พี่เหี้ยเกิน
<chuckles>
อ่าน่าสงสาร
มันหาเรื่องจนได้อะผมไม่อยากจะเชื่อเลย
หมายถึงฆาตกรน่ะเหรอ
ไม่ใครเดินเตะปลั๊ก
ไม่เน็ตนี่แหละไอ้เหี้ย
อ๋อเดิน เดินเตะปลั๊ก
<laughs>
ชอบบ้านเนี่ยหนูกากหนูหนูเด็กกากแต่หนูก็ไม่เคยหลุดกลางเกมแล้วกัน
โอ้แม่งเอ้ย